ธรรมะก่อนนอน คืนนี้ให้ใจอบอุ่นกว่าผ้าห่ม บางคืนผ้าห่มอาจทำให้ร่างกายอุ่น แต่ใจเรายังเย็นจากความกังวลที่สะสมมาทั้งวัน ก่อนนอนคืนนี้ ลองกอดใจตัวเองให้แน่นขึ้นอีกนิด ให้อภัยตัวเองในสิ่งที่พลาด ยอมรับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และขอบคุณตัวเองที่ยังสู้มาถึงตอนนี้ หลับตา แล้วส่งความปรารถนาดีให้หัวใจตัวเอง เหมือนส่งความอบอุ่นผ่านมือ หายใจเข้าช้าๆ เพื่อรับความสงบ หายใจออก เพื่อละสิ่งที่หนักเกินไป คืนนี้ ไม่ว่าข้างนอกจะเป็นอย่างไร ขอให้ภายในใจคุณ อุ่นพอที่จะหลับสบาย และตื่นขึ้นมาด้วยพลังที่อ่อนโยนกว่าเดิม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องธรรมะริมระเบียง เพื่อรับฟังคลิปใหม่ๆได้ทุกวัน